ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เธอมากับคำว่าใช่ มาปรากฏกายอยู่ในใจฉัน เธอคือคนในความฝัน ที่รอมานานที่ยังคาใจ รสชาติความรักครั้งแรกช่างหวานน้ำตาลยังไง ฉันมีนาทีนี้ได้ ขอบคุณขอบใจ หนักหนา
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
เธอมากับคำว่าใช่ มาทำอะไร กับใจ ของฉัน เธอพาไปดูสวรรค์ ก่อนจากรักฉัน ต้องเสียน้ำตา รับไม่ได้จริงๆว่าถูกเธอทิ้ง มันโดนฟ้าผ่า คนไม่เคยตั้งเขามาอยู่น้ำตา ตกมาท่วมใจ คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้ เจ็บ ขนาดหายใจยังเจ็บ คิดดูว่าเจ็บแค่ไหน ขอบคุณที่หลอกให้รักเกลียดตัวเองนะที่หลงปักใจ ยิ่งมากับคำว่าใช่ ยิ่งเจ็บเจียนตายใช่เลยใช่เลย เธอมากับคำว่าใช่ แล้วเธอก็ไป กับคำคำนั้น ที่เธอ ว่าเป็นสวรรค์แต่สำหรับฉัน นรก อกเอ่ยฝนแห่งความช้ำยังสาดยังซ้ำไม่ซาลงเลยน้ำตาท่วมหนักกว่าเคยยังไม่รู้เลยเมื่อไร จะลด
รถทะเบียนพอพานบอใบไม้สองหนึ่งสองแปดนะครับช่วยขยับรถด้วยนะครับพอพานบอใบไม้สองหนึ่งสองแปด ขยับรถด้วยครับ
ทำไมเธอต้องหลอกฉันด้วย เธอรู้ไหมว่าฉันนพดลรักเธอมากแค่ไหน เธอไม่เห็นค่าความรักของฉัน นับตั้งแต่วันนี้ไป เดี๋ยวนพดล จะไม่ขอเชื่อคำพูดคนอย่างเจ้า คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้เจ็บขนาดหายใจยังเจ็บคิดดูว่าเจ็บแค่ไหน ขอบคุณที่หลอกให้รักเกลียดตัวเองนะที่หลงปากใจ ยิ่งมากับคำว่าใช่ ยิ่งเจ็บเจียนตายใช่เลยใช่เลย เธอมา กับคำว่าใช่ แล้วเธอก็ไป กับคำคำนั้น ที่เธอ ว่าเป็นสวรรค์ แต่สำหรับฉัน นรกอกเอ่ย ฝน แห่งความช้ำยังสาดยังซ้ำไม่ซาลงเลย น้ำตาท่วมหนักกว่าเคย ยังไม่รู้ เลยเมื่อไร จะลบ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ
ต่อไปแล้วตัดเลยปะ